สวัสดีครับผม ออกไปหาคนกินเที่ยวครับวันนี้ มีเมนูมานำเสนออีกแล้วครับผม โอ้โห ซี่โครงหมูครับ ได้มาเป็นแผ่นกันเลยทีเดียว นี่ครับ ร้อยสิบแปดบาท สามสิบสตังค์ <laughs> เออ จัดไป ปิ้งย่างครับวันนี้ หน้าหนาวเนาะก็ เหมาะมากเลยครับสำหรับการปิ้งย่าง ใส่เครื่องปรุงลงไปเลยครับผม ข่าตะไคร้ใบมะกรูด กระเทียม ผงนัว ซอสปรุงรส น้ำมันหอย อันนี้ผมจะ ใส่ข้าวคั่วไปหน่อยหนึ่ง นี่ หอมๆครับละเลงลงไปเอาไปย่างได้เลยคราวนี้ ทานได้ที่แล้ว โอ้โหเต็มเตาครับผม ใหญ่กว่าเตาอีก ฟู สุดยอดมากเลยครับผม ประมาณนี้นะโอ้โห ส้มตำมาเลยครับ จะบอกให้ ว้าย มาครับ ร้อนๆครับผมโอ้โห จัดไปส้มตำ ไก่ทอดก็มีมา สุดยอดไปเลยครับผมออกไปหาคนกินเที่ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ